ในการล้วงพอสมควร เป็นตัวละครที่ต้องเล่นช่ำในระดับหนึ่ง ถ้า burst ไม่ตายอาจจะโดน Krixi สวนตายได้ ตัวที่ สี่ กาลี เป็นตัวหนึ่งที่ ulti ค่อนข้างน่ารำคาญมาก และก็ไกลมากด้วย สามารถเคลียร์ creep ได้ไว หรือเข้า fight จากระยะไกลก็ได้ เป็นตัวที่แทบจะไม่โดน damage ของ Krixi เลย ถ้ายืนใช้ ulti จากระยะไกลอะนะ สายต่อมาสาย assassin ตัวที่ หนึ่ง วูคอง ก็เป็น assassin ที่สามารถ burst ชุดเดียวให้ Krixi ตายได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าคีต้องติดเท่านั้นนะ ถ้าเข้าไปล้วงแล้วคีไม่ติดเลย มีโอกาสโดนสวนตายแน่นอน แต่ถ้าเล่นช่ำๆวูคองก็เป็นตัวที่ Krixi เกลียดมากเลยทีเดียว เพราะถ้าล้วงชุดเดียวตาย Krixi จะไม่ทันได้ใช้ skill เลย ตัวที่สอง อาร์ โอ อี อ้อยหรือว่า อาร์ โอ อี เป็นตัวที่เข้าได้ออกได้ เข้าไปล้วงในป้อมก็ไหว เป็น assassin ที่ mage ส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่ามันสามารถหลอกล่อให้ศัตรูใช้ skill ฟรีได้ โดยการโหนสลับไปมา มี ulti ที่เป็นอมตะอีกโคตรโกง ตัวที่ สาม เคน ตัวฮิตในยุคนี้เลยครับ แบนกันทุกเกม